สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆวันนี้มาอัปเดตผักหวานนะคะ ตัวนี้เราไม่ได้แช่น้ำนะคะ เราไม่แช่น้ำแต่เราเอาลงดินเลยเนี่ยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆมาดูว่าน้องเป็นยังไง แตกหรือยังอ๋อนี่ไง น้องเริ่มงอกและเริ่มแตกแล้วนะคะเราก็เสียบไว้ที่เดิม นี่คือการเช็คนะคะ กบไว้ เพราะว่าตรงนี้เราปลูกประมาณ 300 เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณ 300 เมตร เดี๋ยวเราจะให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆดูนะคะ ว่าเขาอยู่ตรงไหนมั่ง โอ้อยู่ลึกเลย อยู่ลึกมากเนี่ยค่ะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ นี่ น้องก็แตกแล้วนะคะเนี่ย แตกออกแล้ว ฝังไว้ที่เดิมค่ะ เพราะว่าเราต้องให้น้องเขางอกก่อน น้องเขางอกก่อนเราค่อยเอาลงกระถางนะคะ แต่เราทำเป็นแถวเป็นแนวไว้ เนี่ยค่ะทำเป็นแถวเป็นแนวไว้ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือไม่ได้แช่เอาลงเสียบลงเลย เราไปดูตรงที่เราปลูกครั้งก่อนๆว่าการออกการงอกประมาณไหนนะคะ ไปดูกันที่แช่น้ำนะคะ ตรงนี้บริเวณนี้ที่เราแช่น้ำว่าน้องจะงอกดีกว่าที่ไม่แช่ไหมนี่ไงคะ ผลของการแช่น้ำน้องก็จะงอกไว ไวกว่าที่ไม่ได้แช่น้ำนะคะ เนี่ยเพื่อนๆดูเลย นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆโอ้ยนี่เลย เห็นไหมคะ นี่ น้องงอกนะคะ น้องแตกออกแล้ว นี่คือเราแช่น้ำไว้นะคะ ถ้าเราไม่แช่น้ำนี่น้องจะไม่แตกไม่งอกไว ทุกอย่างค่ะ เมล็ดพันธุ์ทุกชนิดค่ะ นี่เลยค่ะ ผลเป็นที่น่าพอใจโอ้ยนี่เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ผลเป็นที่น่าพอใจเลย นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ น่าพอใจมากค่ะเพื่อนๆ คือเราแช่น้ำน้องก็จะงอกไว นี่ค่ะ เราก็ต้องเตรียมกระถางแล้วค่ะ เตรียมกระถางเตรียมดินค่ะ เนี่ย 100% เลย มีความสุขมากๆค่ะ เนี่ย สรุปแล้วก็คือ น้องจะแช่น้ำน้องจะงอกไวกว่าที่เราไม่ได้แช่น้ำนะคะ เนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย จะได้เตรียมดินเตรียมกระถางได้ค่ะ เตรียมดินเตรียมกระถางไว้ แล้วก็เอาน้องลงกระถางค่ะ เพราะว่า น้องจะชอบดินทรายนะคะ ก่อนที่เราจะเพาะ ไปดูอันที่เราใส่ กระถางพร้อมกับต้นไม้อื่นๆนะคะ ไปดูกันค่ะ งอกเช่นกันค่ะ นี่ เราลงลึกหน่อย นี่ค่ะ แตกออกมา กบไว้เหมือนเดิม นี่เลย ผักหวานป่า งอก 100% เป็นที่น่าพอใจ นี่เลยค่ะ นี่เลย น้อง แตกรากลงไปเดี๋ยว ก็จะมีต้นโผล่ขึ้นมา สำเร็จแล้วนะคะ ปลูกผักหวาน ในออสเตรเลียค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือต้นแคที่เราปลูกไว้ รวมกัน นี่ค่ะ นี่ก็คือ ต้นเค น้องก็จะอยู่ข้างล่างนี่แหละค่ะ ปลูกไว้ นี่ค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะ อันนี้ต้นพริกไทยค่ะ พริกไทย แถวนี้ก็ใส่ไว้นะคะ แต่ไม่รู้น้องจะเจริญงอกงามไหม เนี่ย นี่ค่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตรดน้ำก่อนนะคะ แฮปปี้แล้ว แฮปปี้ แฮปปี้แล้วค่ะ ขอบคุณผู้ที่มารับชมการอัปเดตผักหวานป่าที่ออสเตรเลียเมืองเพิร์ธนะคะ เดี๋ยวน้องเจริญงอกงามยังไง เราค่อยมาอัปเดตกันต่อไปนะคะ สวนผักน้อยๆ ออสเตรเลียเมืองเพิร์ธค่ะ เราไม่มีพื้นที่เราก็ปลูกในกระถางประมาณนี้นี่ค่ะ ตัวนี้ก็น้องก็แตกแล้วค่ะเนี่ย น้องก็แตกออกมาแล้วนี่ นี่เห็นชัดไหมคะเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ย นี่เลยค่ะ ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อที่จะได้ดูการอัปเดตของผักหวานป่าที่เมืองนอกนะคะ เป็นการนำเข้าที่ทรหดอดทน เพื่อจะผ่านด่านมาได้ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องหมดเงินไปมากมายค่ะ ก็หมดไปประมาณ 20,000 กว่าบาทไทย 24,000 25,000 ค่ะ รวมค่าส่งด้วย ไปละค่ะ รอดูการอัปเดตต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย โชคดีมีความสุขรวยๆ ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย